ครับเจอกันอีกช่วงนะครับท่านผู้ชมที่รับชมเราในงานนะฮะ Meta Thailand 2022 นะครับก็ผ่านกันไปสัก 2-3 หัวข้อแล้วที่เราคุยกันนะฮะเมื่อสักครู่อย่างที่ท่านพิธีกรบอกไว้นะครับบวกกับที่ผมทิ้งท้ายไว้ในเวทีเสวนาครั้งที่แล้วนะฮะเราพูดกันถึงเรื่องของ Metaverse ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งวันนี้ที่ได้สนทนากันในหัวข้อที่อย่างที่พิธีกรได้บอกไว้เป็นหัวข้อที่ทั้งโลกนะให้ความสนใจและตอนนี้คนไทยเองก็ตื่นตัวอย่างมากพอพูดถึง
ครับ
Metaverse พอพูดถึง Blockchain คนบอกหุ้ยมันเป็นช่องทางใหม่เป็นโอกาสใหม่ๆแต่ว่าหลายคนก็ยังเกิดคำถามว่าและเจ้า Metaverse ซึ่งเพิ่งเข้ามาเนี่ยฟังก์ชันมันทำงานยังไงซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันในส่วนนี้แล้วก็ทั้งสองท่านก็อยู่ในวงการนี้พูดกันตรงๆแล้วก็ได้สัมผัสประสบการณ์แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ผมขอเริ่มที่คุณเอก่อนคุณเอครับ Metaverse ที่เรากำลังพูดกันนะผมว่าคนไทยหลายคนเนี่ยรู้จักแหละ Metaverse ได้ยินชื่อแต่รู้จักกันแน่เขาอ๋อนี่ไงจักรวาลนฤมิต
อืม
<laughs> แต่ทีเนี้ยไอ้จักรวาลนฤมิตเนี่ยที่เรากำลังคุยกันเนี่ย ฟังก์ชันการทำงานผมชวนคุยก่อนเอานี่คุยแบบ basic เลยมันคืออะไรฮะมันทำงานยังไงเป็นยังไงให้คุณเอเล่า
ครับ ถ้าเอาที่ทุกคนน่าจะ รู้สึก
ครับ
ใกล้เคียงกับ definition ของมันมากที่สุดแล้วกัน
อืม
ผมมองว่าทุกคนมองว่ามันคือโลกเสมือนใช่ไหมครับ
ครับ
โลกเสมือนที่เราเอาชีวิตจริงเนี่ยไปใช้ใช่ไหมครับ
อืม
หรือทางกลับกันมันก็คือโลกดิจิทัลโลกหนึ่งเนี่ยที่เราเอาเวลาชีวิตของเราไปใช้จริงๆ
อืม
นะครับที่ย้อนกลับไม่ได้อันนี้คือตาม
ครับ
definition ที่ผมมองนะ มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่ามันคือโลกที่ เหมือนเราเข้าไปในเล่นเกมอะครับแต่ปกติแล้วเวลาเราเล่นเกมเนี่ยจบปุ๊บเกมมันอาจจะ
ครับ
reset ตัวเอง เกมมันอาจจะขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าของเกมว่าจะไปทำอะไรต่อใช่ไหมครับ
อืม
แต่พอโลกมันกลายเป็น Metaverse เนี่ยมันหมายความว่าสิ่งที่เราทำไปในนั้นน่ะเราสามารถสร้างมูลค่ากับมันได้
ครับ
และเอาออกมาจากโลกนั้นได้ด้วย ความรู้สึกมันจะเหมือนกับโลกจริงเลย
อ๋อ ครับ
แค่ว่าเราไปอยู่ในโลกดิจิทัลเท่านั้นเอง การใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นการถ่ายทอดจากสิ่งที่เราทำในโลกจริงในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นจะเป็นการประชุมการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยแต่เราอาจจะย้ายไปอยู่บนนั้นใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
การทำงานในที่นี้อาจจะเป็นการเล่นเกมก็ได้ จะเป็นการประชุมกันอยู่ในนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
คือเราเอา activity ที่เราแบบมีเวลาจำกัด 24 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยไปอยู่บนนั้นจริงๆ
ครับ
แล้วมันจะเกิด economic impact อยู่บนนั้นจริง ๆ ด้วยครับ อันเนี้ย
อ่า
คือสิ่งที่ผมมองว่า Metaverse จะมา ซึ่งคำว่า verse เนี่ยของ Meta ตรงเนี้ย
ครับ
ผมมองว่ามันไม่ใช่โลกโลกเดียวใช่ไหมครับ เราเห็น Facebook บอกว่าจะเข้ามาทำ Metaverse ใช่ไหมครับเราเห็น
อืม ใช่
Microsoft เพิ่งซื้อ Blizzard ไป
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาจะบุก Metaverse แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราจะเห็นหลาย Metaverse ใช่ไหมครับ แล้วคนเราเนี่ยสามารถเลือกใช้เวลาในชีวิตของเราเนี่ย
อ๋อ
ไปในโลกต่างๆ พวกนั้นได้ใช่ไหมครับแต่key
ครับ
สำคัญเลยเนี่ยของคำว่า Metaverse สำหรับผมนะคือการที่เราสามารถสร้างมูลค่าและสามารถนำมันออกมาจากที่ต่างๆ
อ่า
ได้ มูลค่า economic value ที่เกิดขึ้นนะครับ มันควรจะเป็น value ที่ยึดกับตัวเรา ไม่ใช่กับบนแพลตฟอร์มนั้นๆหรือเกมนั้นๆใช่ไหมครับคือเราคือ center ของ
อืม
Metaverse อันนี้เพราะตัวเราเหมือนชีวิตเราจริงๆอ่ะใช่ไหมครับเราไปทำงานเราหาเงินมาเราเอาเงินกลับมาที่ตัวเอง
ครับ อืม
ใช่ไหมครับเราไปซื้อบ้านบ้านเป็นของเราจริงๆอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับคือถึงเวลาแล้ว
ครับ
value ทุกอย่างมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเราอันเนี้ยคือมุมมองของผมต่อ
โอเค
Metaverse ครับ
นะมันจะ cross กันได้ซึ่งเดี๋ยว cross ยังไงเดี๋ยวมาคุยกันต่อคุณจรินทร์เป็นยังไงฮะเรื่องของ
ครับ
Metaverse เนี่ยมีอะไรอยากจะเสริมคุณเอไหมหรือว่าในมุมของเราที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse ด้วยเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็จริงๆ ผมมองส่วนตัวนะครับผมมองว่าโลก
ครับ
Metaverse เนี่ยมันคือโลกดิจิทัลหรือโลกเสมือนคล้ายๆที่คุณเอเล่าเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
คือสิ่งที่ว่าเราเข้าไปในโลกเสมือนเนี่ย
อืม
แล้วเราสร้าง value อะไรขึ้นมาเนี่ยมันควรจะอยู่กับเรา มันไม่ควรจะไปติดกับแพลตฟอร์มครับ
อ่า
เพราะว่า ถ้าเกิดมันไปติดกับแพลตฟอร์มเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนเกมทั่วไปใช่ไหมครับที่เล่นจบก็จบเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างที่เราสร้างเนี่ยมันติดกันมา
เล่นจบก็จบเลย <laughs> ครับ
กับชีวิตเราจริงๆเอาดึงออกมาข้างนอกจริงๆหรือว่า
อืม
ถึงขนาดเอาสามารถเอาสิ่งที่เราติดออกมาเนี่ยไปอีกโลกหนึ่งเลยอีกโลก Metaverse
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบล็อกเชนเนี่ยจะเข้ามาเรียกว่าเป็นจุดสำคัญเลยที่จะช่วยทำให้ตรงนี้เป็นจริงได้
อืม
คือด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันใช่ไหมครับเรา
อืม
let's say ว่า Facebook สร้างโลก Metaverse เข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรา เข้าไปเล่นใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่ง
อืม
Facebook ปิดกิจการใช่ไหมครับทุกอย่างที่เราสร้าง
อืม
ในโลกนั้นน่ะมันก็เรียกว่าจะหายไปเลยใช่ไหมครับมูลค่าเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าพอมันเป็นโลก Metaverse ที่พวกเราเชื่อถือกันเนี่ยก็คือเป็นโลก Metaverse บวกกับ Blockchain เนี่ย
ครับ
สมมุติว่า Facebook ปิดไปใช่ไหมครับแล้ว Facebook เนี่ยทำเป็นโลก Metaverse ที่ implement blockchain ด้วยสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาในโลก Metaverse นั้น
อืม
มันจะไม่หายไปครับมันจะยังอยู่ในโลก blockchain อยู่แล้ว เราสามารถที่จะมีอีกโลกหนึ่งเนี่ยสามารถเอาสิ่งที่สร้างในโลกนั้นน่ะมาใช้ต่อได้
ครับ อ่าโอเคโอเคก็จะใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณเออธิบายก็คือมันสามารถว่า
ครับ ใช่
แต่ว่ามันต้องมีคือหมายในเชิงเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องไปด้วยกันคือหมายถึงว่าใน Metaverse เองมันก็ต้องอาศัยบล็อกเชนถ้าจะเป็นอย่างฟังก์ชันอย่างที่คุณจรินทร์บอกคือมันต้องมีบล็อกเชนด้วยมันถึงจะดึงสิ่งที่อยู่ในโลกเสมือนอะ cross เข้ามาได้ถูกไหม
ใช่ครับต้องบอกว่า
อ่า
ปัจจุบันสามารถทำได้ไม่มีบล็อกเชนก็สามารถทำได้ครับคือบล็อกเชนมันไม่ใช่
โอเค
เรียกว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดสำหรับโลก Metaverse แต่ว่า
ครับ
มันเป็นการพิสูจว่า
อืม
สิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันเป็นจริงๆมันสร้างขึ้นมาจริงๆแล้วมันจะไม่หายไป
อืม
ผมว่าจุดเล็กๆจุดนี้แหละที่สร้างความแตกต่างครับ
อืม ครับครับ
ที่ทำให้โลกเสมือนคือโลกเสมือนจริงๆไม่ใช่แค่เหมือนเราเข้าไปเล่นเกมแล้วเกมก็คือจบก็คือจบ
อืม อืมโอเคเริ่มจะเห็นฟังก์ชันการทำงานทีนี้ผมถามต่อว่าอ้าวแล้วไอ้ฟังก์ชัน Metaverse ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีกี่ Metaverse ก็ได้ถูกไหมคุณเอ
ใช่ครับ
ก็คือ Facebook จะทำก็ได้ Google จะทำก็ได้หรือใครจะทำก็ได้ใน Metaverse ในโลกนี้แต่ว่าสิ่งสำคัญสุดคืออย่างที่คุณเอแล้วก็คุณจรินทร์บอกคือมันสามารถเชื่อมโยงกันได้หมดในแต่ละ Metaverse